นโอ้ อุ้ยนานเห็นไหมนะถูกสูตรมันนะแป๊บเดียวอ่ะเอ้ย เออ ตีไม่ถึงสิบครั้งครับโอ้โหครับสวัสดีครับเออ นี่ทานก่อน ทานก่อนใส่จาระบีนี่ ป่านเนี้ย ไม่ต้องเหนื่อยมากหรอกนี่เอ้ยพอแล้ว
โอ้ชาน่าจะบอกตั้งนานเนาะ
เย้ เล่นตีสดๆเลย
แกบอกอะไร ทาจะวีทั้ง
ทั้งข้างในและข้างนอก
เอาตอนแรกเองทายไง
ไม่ได้ทา
ตีเลย
ตีอัดเลย <laughs> เอาแบบสดๆไปเลยอ่ะ
นี่จารบีนะพี่บอกถ้าถ้าเจอน้ำมันพืชนะ
เออไวกว่านี้อีก
ทีเดียว
ทีเดียวเลยเลย
<laughs>
เอาเดี๋ยวลองดูไหมตอนนั้นน่ะ
เออ เออโอ้เอาแค่จาระบีนี่ก็ลื่นแล้ว
เอาวาสลีนไหม
<laughs> ดูดูเหลาทาข้างในข้างนอกตีไม่ถึงสิบครั้งเลยเรียบร้อยแล้ว โอ้ยถ้าเอาอย่างเมื่อเช้านี่ อันนี้ก็นับได้เลยประมาณสามครั้งนี่ <laughs> อืม นะ เออ เออ
พอไหม
ขาว พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งแล้วเดี๋ยวเตลิด
ยัง
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเตลิด
ว้าเกือบเกือบ
<laughs> เกือบเตลิดแล้วเห็นไหม อืม
ดีนะ
พอดีเป๊ะ
เข้ากันไหมครับอีกหน่อยนึง
อืม
นิดหนึ่งนะ
เนี่ยเรามีแบบตัวอย่างตีเรื่องนี้มันก็ง่ายเนาะ เอาแล้ว
อ่ะ เอา
เคาะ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  คือว่ามันมันแปลว่ามันมันเข้าจนมันนั่นนะ
ไอ้ที่อัดตรงนี้อยู่ไหน
ไม่นานนี้มี
ที่อาจจะเบีย
อ๋อต้องมีดิ
ไม่มี
ที่เกมถอดตรงนั้นอ่ะไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
ตัวนู้นหมด
ตัวเนี้ย
ตรงนี้มันไม่มีอ่ะ
ไม่มีที่อาจจะเบีย
ใช่นะลองยกขึ้นมาดูดิ
มี
มีเดี๋ยว
ต้องมี
ก่อน นี่
เออ
ไม่มี
ไม่มีที่อัด
อ้าว
สลักมันน่าจะเป็นสลักอัด นั่นแหละ อาจจะมีเข้าไปในสลักมัน
มันมีสองรูไหมล่ะ
อืม มีนะมีนะ
อืม
นี่มันก็มีรูให้นะ
นี่ได้รูมันสองรู
เออมันมีสองรูอยู่อัดกับสลัก
รูตรงกลาง
อืม
ถ้าใส่สลักนี่มันตรง ไม่ตรง ไม่ตรง
ใหญ่กว่าเนาะ
อืมยาวกว่า
ยาวกว่า เข็มขัดใส่กระเดิน
ยกใส่เรารวมไหม ตอนแรกว่าจะใส่สลักนี่เลย มันเสียบอันนี้แหละ
ไม่รวมเท่าไหร่หรอ
เด้งนั่นออก รวมแล้วนี่มันจะรวมตรงกลาง ตรงนั้น ทำไมไม่มี
ที่เราเข้าใจ
อืม
<laughs> ไม่มีจะไม่ทำเองก็ได้นะ
นี่ ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่หรอก หาวิธีตีตัวนั้นไม้รอง อืม
เดี๋ยวหาไม้รอง
ตีบูทสลักปุกกี บูท ตีบูทไม่ได้
โอ้นี่เราต้องหาไม้มาใส่
ใส่ลองไปเลย
อืม ไม้นั่น
มันลื่นดี
<laughs> โอ้ใส่จระบีใส่จระบีข้างนอกข้างในนี่ตีสองครั้งแค่นั้นแหละ เรียบร้อย เสร็จ
โอ้หาอะไรเช็ดข้างในต้องลงมั้ย
ไหน
ต้องเช็ด
เช็ดดอกใส่เลยอัดเลยมันหลวมอยู่แล้ว
ก็โน่
มันหลวมอยู่แล้ว
นี่ไหม
ฮะ
นี่ไหม
ใช่ใช่
หานี่ไหม
เอาแล้วต้องใส่เยอะแล้ว อันนี้ตีตีประมาณสองครั้งแค่นั้นแหละ
ฮะ พอยังนะ ตั้งซีพอยัง
เพราะอันนั้นดูไปแล้วมันหลวมเยอะมากนะนั่นน่ะ หลวมเยอะมากนี่นี่นี่เขาจะเอาค้อนไปตีแล้ว
พี่ก็ว่าไป
นะนะเคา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 ะให้เขาให้ตรงๆหน่อยนะนะ เคาะบูทอ่ะ นั่นแหละ อ่าอ่าอ่าเห็นไหมขนาดแต่ค้อนน้อยๆตีจะเข้าแล้วแต่เจอค้อนใหญ่ไปนี่ อ่าเห็นไหม แล้วหัวหน้าจะใส่ยังไง ฮะ
ใส่นี่ไงตอนตีบน
ฮะ
เอียงนี่
ใส่ให้เสตินจับให้ เสตินจับให้
ถ้าลองยกกระแทกไปเลยแหละเขา
ไหนก็ลองดูอ่ะ
ให้ตั้งศูนย์ก่อน
<laughs>
นี่ต้องหาแผ่นเหล็ก นี่ ไม่ได้จบ
ปึ๊บเข้าล็อกพอดี ปั๊บใช่ไหม เออ
ไม่ตรง แผ่นเหล็กไหม
อะไรเอาแผ่นเล็ก เอาเอาเอาลองเอาบูทตัวนี้นี่บูทของมันใช่ไหม
ส่งเข้าไป
ใส่ ใส่ไม่ ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอก
อืม
ครับเจ็บมือ เอานั่นแหละ เหมือนเดิม
อืม อ่ะ อ่ะ ดูสูตรเขา เอาดินถูด้ามค้อน เอาดินถูด้ามค้อนแล้วก็ตี
สงวนสิทธิ์นะ
อืม <laughs>
สงวนลิขสิทธิ์เอ้ย
สงวนลิขสิทธิ์ว่ะ ห้ามลอกเลียนแบบ อืม หนึ่ง สอง อ่ะสองครั้งแล้ว เออไม่ถนัดเอามาฝั่งนี้ฝั่งที่ถนัด สามโอ้ สี่โอ้สี่ครั้งสี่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 ครั้ง คอยดูจะได้สักสิบไหม ห้า <laughs> ได้ห้าแล้ว <laughs>
ลงไม่เสมอว่ะ เอาออกมา เราจับไม้นี่ไว้ไปยืนทางนู้น ลงไม่เสมอ
เสมอยัง เออเอานั่นเคาะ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 มันก็ค่อยเข้าแล้วนั่นน่ะ
นี่
ค้อนใหญ่อ่ะ
เออ
อืม ไม่ต้องใส่เหล็กหรอก นั่นน่ะ
หนัก
ใช่
ว่าก็เอาอันนี้ออก
เออเอานั่นเอาไอ้นั่นออกออกอันหนึ่งว่ะ ไม้ อืม
ครับเสร็จแล้ว ไม่ถึง
เคาะเคาะเคาะเบาๆเข้าแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะเข้าแล้วดูอ่ะ เออ นั่น
น่านที่ไหนบุรีรัมย์
เออนั่นแหละ เออเคาะไปเรื่อยๆเข้าแล้ว
พอดิ ไป
<laughs> เดี๋ยว
มาเดี๋ยวถือกล้องให้
ไม่ต้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคาะไม่เข้าเร็ว
ไป
เดี๋ยว
ถือเคาะเลยถือกล้องให้
เดี๋ยวผมเคาะไม่เข้า ไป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  เดี๋ยวจะได้ไปซื้อได้ไปกลึงได้ไปอะไรอีก
เรื่องอะไรวันนี้วันอาทิตย์
เออวันอาทิตย์เขาหยุด
กลึงสิ
กลึงเนี่ย สลักอ่ะ
เอาสลักไปกลึง
นะเน่ <laughs> เอาค้อนใหญ่วะเนาะ
เอาเข้าอยู่ด้วยล่ะ
เข้าไหม
เข้านี่
แต่เข้าก็เคาะไปเรื่อยๆไปงั้น <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม